อาจต้องใช้เวลาอีกสักพัก ฟลอเรียนเวียร์ตซ์เผยความรู้สึกตรงไปตรงมาเกี่ยวกับฟอร์มช่วงแรกกับหงส์แดง คำตอบที่ตรงไปตรงมา ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ยอมรับว่าอาจต้องใช้เวลาอีกสัก สองสาม เกมในการปรับตัวให้เข้ากับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ แต่ดาวเตะค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์รายนี้ ก็ไม่ได้กังวลกับฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงแรกแต่อย่างใด แม้ว่าหลายคนอาจคาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีทันทีเมื่อย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน แต่การออกสตาร์ทชีวิตที่แอนฟิลด์ของเขาก็ค่อนข้างเงียบเชียบ ซึ่งแตกต่างจากฮูโกเอคิติเก้ที่ยิงไป สาม ประตูและทำอีก หนึ่ง แอสซิสต์ใน สี่ นัดแรก แต่หลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นในเกมที่เอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ก่อนพักเบรกทีมชาติ เวียร์ตซ์ก็ยิงฟรีคิกสุดสวย ในเกมที่ทีมชาติเยอรมนีเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากเกมนั้นเขาได้ให้สัมภาษณ์กับ อาร์ ที แอล สื่อเยอรมนีอย่างตรงไปตรงมา มันอาจต้องใช้เวลาอีกสัก สองสาม เกม มันเป็นลีกที่ต่างกัน และฟุตบอลก็เป็นคนละแบบกัน เวียร์ตซ์กล่าว ผมรู้เรื่องนี้ดีและผมก็ดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ สถิติที่แสดงถึงคุณค่า ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าผลงานของเวียร์ตซ์ในเกมแรกๆ กับคริสตัลพาเลส บอร์นมัธ นิวคาสเซิล และอาร์เซนอล ยังไม่โดดเด่น แต่ดาวเตะหมายเลขเจ็ดคนใหม่นี้ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเขา จากข้อมูลของ ฟอร์ดม็อบ มีเพียงโคดี้กักโปที่สร้างสรรค์โอกาสทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าเวียร์ตซ์คือ สี่ ครั้ง และมีเพียงเอคิติเก้เท่านั้นที่มีอัตรา เอ็กซ์ จี และ เอ็กซ์ เอ ต่อ เก้าสิบ นาทีสูงกว่าเขา คือ ศูนย์จุดสองเก้า นอกจากนี้แม้หลายคนจะมองว่าความเข้มข้นของฟุตบอลอังกฤษคืออุปสรรคสำคัญ แต่เวียร์ตซ์ก็ยังสามารถแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายได้มากกว่านักเตะคนอื่นๆ ยกเว้นเคอร์ติส โจนส์ คือ หนึ่งจุดสาม ครั้ง และมีอัตราการเข้าสกัดสำเร็จต่อ เก้าสิบ นาทีสูงเป็นอันดับ สาม ของทีม คือ สองจุดสาม ครั้ง เป็นรองเพียงโดมินิกโซบอสไล และมิโลสเคอร์เคสเท่านั้น การปรับตัวในระบบของอาร์เนอร์สล็อต ช่วงเวลาการปรับตัวของเวียร์ตซ์เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นครั้งใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลนี้ ที่ทีมหันมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งทำให้ความกดดันตกมาที่ดาวเตะค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์รายนี้ มากขึ้น แต่จากบทสัมภาษณ์และผลงานล่าสุดในนามทีมชาติทำให้เห็นได้ชัดว่าเวียร์ตซ์ยังคงมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม และการยิงประตูสุดสวยในเกมกับไอร์แลนด์เหนือ จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเขา ก่อนจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ